โอเคมาครับรถเร็วได้ที่102จากเชียงใหม่บริการที่อาทิวะครับซึ่งรถคันนี้จะเข้าราง2มี8ขบวน8มีปัญหาครับ ขบวน8ชนกับรถจักรยานยนต์นะครับเครื่องนั่นตายนะครับ ใช้นั่น เหนือครับมานั่นเหนือ บริษัทรถจาก ECC หมายเลขเบอร์4521ครับมาทำขบวนมา เอเจนซี่4521ครับมา
สถานีบางนาที่นี่สถานีบางมูลนากขบวนสายที่จะลงสถานีบางนาโปรดตรวจสอบตรวจสอบราวของทางที่นำติดตัวมาบรรทุกจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจากที่เป็นชานชาลาทางที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่102โดยส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางเทพวัฒน์โปรดใช้การโดยสารและผู้การที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ
ไปไม่ได้ตารางเลย ตารางเลยครับ ผมนี่ โดนขบวนแปด เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ฮะ
ขบวนแปดตายฮะแปดตายใช่คน
ที่ไหนอะตรงไหน
เนี่ย ตาย ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
รถไง คนอ่ะ ไอ้นี่เศษเนื้ออยู่หน้ารถอยู่เลยเนี่ยเศษเนื้ออยู่หน้ารถอยู่เลย
เรียบร้อย
ได้รถจาก EC หมายเลขเบอร์4521ครับ มีไม่นานซะแล้วรถไฟอ่ะ
ผมทราบคันแรกนะ
นี่ก็รอโหลดพิเศษที่8นะครับเพราะว่ามีเหตุนะครับรถไฟ ชนรถจักรยานนะครับก็เลย201ต้องรอที่วังกานะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารที่จะไป201นะครับมา โอเคครับระหว่างรอบนแป้งนะครับมาที่จุด เกิดเหตุนะครับมา
อ๋อ นี่งานแน่นอนแล้วกะตอนแรก4 ทุ่มครึ่งนะกะถึงกรุงเทพ ไม่ได้แล้วสั่งข้าวสั่ง
ร้องดีนานนะถึงเลยอะไรว่าต้อง 5 ทุ่มแล้ว
มันนั่งอ่ะ
เหรอ
ไอ้ห่านั่งแล้วก็ลุกขึ้น
อ้าว
เมื่อเช้านี่ไง
เหรอ
ไอ้ตรงไอ้ใต้นี่เลย
อ๋อไอ้สามีเหรอ
ใต้สะพานรถยนต์
เออ
เดี๋ยวไอ้พอรอบอก มันนั่งอยู่พอเนี่ยมันลุกยืน
โอ้ย
เต็มเลย
เออ
ไอ้นี่
โอเคนะครับระหว่างรอคุณแป้นะครับ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารนะคะที่โดยสารมากับขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 102 โดยเราส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีเก่าเทพิวัฒน์ ขณะนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ยังไม่สามารถออกจากสถานีบางมูลนากได้นะคะเนื่องจากมี อุบัติเหตุอยู่ตรงเครื่องกั้นด้านใต้นะคะ โปรดทราบนะคะท่านผู้โดยสารนะคะที่มาโดยสารมากับขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 102 โดยเราส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ขณะนี้ขบวนรถที่นี้ยังไม่สามารถออกจากสถานีบางมูลนากได้นะคะเนื่องจาก มีอุบัติเหตุอยู่ทางด้านหน้านะคะทางเครื่องกั้นด้านใต้นะคะ ขบวนรถจะไม่สามารถออกได้นะคะถ้าขบวนรถพร้อมออกแล้วทางสถานีบางมูลนากจะประกาศผู้โดยสารทราบในโอกาสต่อไปนะคะ สถานีบางมูลนากในนามของการรถไฟจะต้องขออภัยผู้โดยสารในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคต่อนะครับมา ก็อย่างที่เห็นนะครับมาฟังเขาประกาศ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารนะคะที่โดยสารไปกับขบวนรถธรรมดาเที่ยงครึ่งขบวนที่ 201 นะคะเดี๋ยวเราส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลกขณะนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ได้จอดอยู่ที่สถานีวังกลางนะคะยังไม่สามารถเข้าสถานีบางมูลนากได้นะคะเนื่องจากมีอุบัติเหตุอยู่ ที่เครื่องกั้นด้านใต้ของสถานีบางมูลนากนะคะจึงไม่สามารถนำขบวนเข้าสถานีบางมูลนากได้นะคะ โปรดทราบนะคะท่านผู้โดยสารนะคะที่รอเดินสารไปกับขบวนรถธรรมดาเที่ยงครึ่งขบวนที่ 201 นะคะเดี๋ยวเราส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลกนะคะขณะนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ได้จอดอยู่ที่สถานีวังกลางนะคะยังไม่สามารถทำขบวนเข้าเทียบสถานีบางมูลนากได้นะคะเนื่องจากมีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นอยู่ที่ทางด้านใต้ของสถานีบางมูลนากนะคะ ทางสถานีบางมูลนากในนามของการรถไฟจึงต้องขออภัยท่านผู้โดยสารนะคะในความไม่สะดวกณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ